สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป้ายเบิร์สุภูสุคนเนาะมื้อนี้ก็กลับมาพบมาพอกับแพรว่าสาวสารวันคนเก่าคนเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้แพรก็มาฮับน้องออสการ์แล้วก็เหมอคนเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลังจากที่ฮับน้องแล้วเนาะแพรก็พาน้องย่าง อันนั้น หลังจากที่ฮับน้องแล้วแพรก็พาน้องมาเรียนพิเศษพ่อแม่พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้น้องอาเหมอเนาะเพิ่นบ่ได้เรียนเนาะ นี่นะคะ น้องอาเหมอนะคะ เมื่อลูก สวัสดีครับก่อนเร็ว อ่า น้องอเมอเพิ่นก็บ่ได้เฮียนเนาะพ่อแม่พี่น้อง มีแต่น้องออดกาเฮียนคนเดียวน้องเฮียนพิเศษนะคะ แพรก็เลยพาน้องอเมอมาเดินเลาะนะคะ ทุกคน เดินเลาะเดินย่าง พากันย่างพ่อแม่พี่น้องย่างเบิงเสื้อผ้าว่าแพรเนาะสวยๆงามๆนะคะ ในนอกห้างนะคะ ทุกคน ห้างที่น้องออดก้ามาเรียนนะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวแพรจะ ถ่ายให้เบิงเนาะให้ทุกคนเบิงเนาะพ่อแม่พี่น้องเสื้อผ้าอุ้ยหลายขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็นตัวใดก็มีแต่อยากได้สิได้บ่มีเงินซื้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี เอ้ย ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะ ก่อนสิไปเบิ่งแพรก็ขอฝากเนาะ ทุกคนที่เขามาเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์กด ติดตามและที่สำคัญก็อย่าลืม กดกระดิ่งแล้วก็กด subscribe ให้แพรนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปเอามือลงลูกอึ๊บนี่ปา ไปไปไปพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งกันเลย โควิดกับโควิดเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เปิดโต้เนาะ ก็คือน้องอเมอของเฮานี่แหละผู้ เป็นนายแบบนะคะ ทุกคนอเมอหล่อมากเลยลูกอเมอเป็นนายแบบให้พี่แพรเหรอ นี่ นายแบบตัวน้อยของพี่แพร เสื้อผ้ามีต้มงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หน้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ ทุกคน มีแต่ตัวสวยๆงามๆทั้งนั้นเลย สุดยอดเลยยังวะ โตกับบ่แพงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาซื้อกันไหนตัวละร้อยนะคะ ตัวละร้อยสองร้อยร้อยกว่าบาท อืมมีชุดว่ายน้ำด้วยนะคะใครอยากไปทะเลช่วงนี้ก็ มานะคะได้เนี่ย อืมเดี๋ยวอาเมอร์ก็ได้ไปทะเลแล้วลูกวันเสาร์อาเมอร์ก็ได้ไปแล้ว เดี๋ยวอาเมอร์ก็ได้ไปทะเลกับมาม่าแล้วครับ แต่พี่แพรไม่ได้ไปกับอาเมอร์นะอาเมอร์อย่าลืมคิดถึงพี่แพรด้วยนะ ได้ยินหรือเปล่า พี่แพรไม่ได้ไปกับอาเมอร์อ่ะ อืม พี่แพรไม่ได้ไปกับอาเมอร์นะคะเนี่ยตัวละร้อยยี่สิบก็สวยมากเลยอู้สีเหลืองอาเมอร์สวยไหมลูก สวยไหมคะสีเหลืองสวยไหม นี่นะคะ ทุกคนร้อยยี่สิบนะคะ คือสวยมากเลย นี่นะคะ ตัวละร้อยยี่สิบบาทพ่อแม่พี่น้องงามขนาดเลย แขนยาวก็ร้อยยี่สิบบาท แขนสั้นก็ร้อยยี่สิบนะคะ อืม เอามือไปลูกไป อืมสวยมากเลยตัวละร้อยยี่สิบบาท พี่แพรก็อยากได้อะเมอร์ อะเมอร์พี่แพรต้องซื้อไหม ซื้อไหมให้พี่แพรซื้อไหมคะ อะเมอร์ขอตังค์ได้ไหมขอตังค์กับอะเมอร์ได้ไหมนี่โซนนี้ก็เป็นรองเท้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ให้พี่แพรซื้อได้ไหม นี่มีเคสโทรศัพท์ด้วย ไม่มีตังค์หรอ นี่หน้าตรงนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะร้านเปิดหน่อยมีตุ่มหูด้วย ต่างหูนะคะ ซื้อห้าแถมหนึ่ง นี่นะคะทุกคนคือสวยงามมาก ไปขึ้นไปเลยลูกขึ้นไปเลย อาเมื่อยังไม่เข้าไปลูกหนูจะเข้าไปอะไรล่ะ ไปนะคะทุกคนต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะทุกคน ดนตรีมันจะเสียงดังหน่อยนะคะทุกคนนะคะ นี่นะคะทุกคนนี่ เสื้อผ้ามีต้มงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกับบ่แพงปานใดดอกเนาะ ยุคโควิดยังไง สิขายแพงกับบ่ขายบ่ได้ติล่ะ อุ้ยเสื้อตัวนี้สวยอะเมอร์ Hello Kitty อะเมอร์สวยไหม โอ้พี่แพรอยากได้อะสีชมพูด้วยอะคิตตี้อะ พี่แพรอยากได้อะเมื่อให้พี่แพรได้ไหม ได้ไหมคะ โอ้ยลมเย็นมากเลยอะ อะเมื่ออยากได้อะไร อุ้ยนี่ไงเมื่อคริสต์มาสนี่มีงี้นี่ไงที่คาดผมคริสต์มาส สวยมากเลยโอ้โห วันนั้นพี่แพรก็ซื้ออะไรนะ ที่คาดผมตรงนี้แหละ คือมันสวยมากเลยอะ อะไรนะคะ อ๋อหรองั้นงั้นเราเดินมาทางนี้กันดีกว่าไปเราลงไปข้างล่างกันดีกว่า ไปเราไปดูของกินดีกว่าอาเมื่ออยากกินอะไรล่ะลูก อาเมื่ออยากกินอะไรคะ อยากกินอะไร อ๋อไปไปไปเดี๋ยวเราไปนี้นะ อ่ะเราก็จับมือกันเดินนะคะทุกคนนะคะไป ไป โอ้ยพี่แพรอยากกินยำแหนมยำแหนมร้านนี้อร่อยมากเนี่ย ต้องขออนุญาตนะคะทุกคนนะคะขออนุญาตนะคะขอ ขออนุญาตเจ้าของร้านนะคะโปรโมทโอ้ยมีกุ้งเต้นด้วยอาเมื่อพี่แพรอยากกินกุ้งเต้น อาเมอร์พี่แพรอยากกินกุ้งเต้นน่ะ พี่แพรจะต้องไปซื้อโคโยตี้มากินแน่ๆเลยอ่ะอยากกินน่ะ อาเมอร์เอาลูกชิ้นไส้กรอกไหม เอาไหม เอาลูกชิ้นไหมลูก เอาลูกชิ้นไหมคะ ไม่เอาเหรอเอาอะไรล่ะ แล้วจะเอาอะไรล่ะ อาเมอร์จะเอาอะไรอะลูก เอาอะไรเอาแคบหมูเหรอไม่เอาเอาข้าวเหนียวหมูปิ้งเหรอ
ไม้ละสิบบาท ไหมจ๊ะตอนนี้เนาะ
เอากี่ไม้เอาไม้เดียวพอระวังจับแรงเบาๆครับเดี๋ยวมันตก
อะไรเพิ่มไหมจ๊ะ
เอาอันไหนนะคะเมื่อกี้ อ๋อเอาอันนั้นเหรอลูก เอาสีแดงใช่ไหมคะ เอาสีแดง เอาข้าวเหนียวหมูปิ้งไหม เอาไหมคะข้าวเหนียวหมูปิ้งไหมหรือไม่อยากเอา ไม่อยากเอาแป๊บหนึ่งนะคะ เขาบอกว่ากี่บาทคะ เขาบอกว่ากี่บาทคะ สิบบาทอ่าอ่านี่ นี่ครับ อ่าต้องทอนไหม นี่นะคะทุกคนนะคะพี่แพรต้องหัดให้เมอร์คำนวณแล้วก็คิดตังค์นะคะ อ่ารับตังค์ทอนด้วยครับ อ่าขอบคุณค่ะไปมาให้พี่แพรมาคืน อ่าโอเคไปอันนั้นไม่เอาไม่เอา เอาอย่างอื่นอันนั้นไม่เอาแคบหมูไป เดี๋ยวเราไป อ่ะไปเดินนำเลยครับอาเมอร์ลูก นี่นะคะทุกคนนะคะไปเดินนำเดินนำ นี่นะคะก็ได้ไส้กรอกไปแล้วนะคะทุกคนนะคะ อะไรนะลูก โอเคไปเดี๋ยวเราไปคุยกันในห้างไปครับ นี่นะคะทุกคนก็ร้านรองเท้านะคะขออนุญาตนะคะขออนุญาตถ่ายนะคะทุกคนคือมันก็ไม่แพงมากนะคะทุกคนก็พอดีนะคะสมเหตุสมผลแล้วมันก็สวยดีนะคะทุกคนนี่ นี่นะคะเดี๋ยวแพรก็จะขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะคะทุกคนนะคะ ขอบคุณอ่ะเมื่อเข้าทางนั้นไม่ได้ลูกมาเข้าทางนี้ มาเร็ว ขอบคุณนะคะทุกคนที่ กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะคะไปเร็วลูกไปไป ไปนะคะทุกคนแพรก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้แล้วนะคะสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบาย